หน่วยที่ 8 การประยุกต์ใช้งานหุ่นยนต์แบบควบคุมด้วยมือ รายวิชาหุ่นยนต์เบื้องต้น สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ 8 นี้จะประกอบด้วย 1 แนวคิดการออกแบบหุ่นยนต์ 2 หลักการออกแบบหุ่นยนต์บังคับด้วยมือ 3 ขั้นตอนประกอบหุ่นยนต์บังคับด้วยมือ 4 ข้อควรระวังในการประกอบหุ่นยนต์บังคับด้วยมือ 5 การออกแบบภาคแมคคานิก 6 การออกแบบและประกอบวงจรควบคุมหุ่นยนต์ด้วยมือ แนวคิดการออกแบบหุ่นยนต์ก็ประกอบด้วย 1 จะต้องมีจุดมุ่งหมายของการสร้างหุ่นยนต์ว่าสร้างเพื่ออะไร 2 ลักษณะการทำงานของหุ่นยนต์จะเป็นแบบไหน 3 การเลือกใช้วัสดุเครื่องมือและงบประมาณ หลักการออกแบบหุ่นยนต์บังคับด้วยมือ 1. การกำหนดขอบเขตความสามารถของหุ่นยนต์ 2. การวางแผนการทำงาน 3. ประกอบหุ่นยนต์บังคับด้วยมือตามขั้นตอน แล้วก็ 4 ทดสอบประสิทธิภาพและแก้ไข ข้อบกพร่องของการทำงาน ขั้นตอนประกอบหุ่นยนต์บังคับด้วยมือ 1. การเตรียมอุปกรณ์ 2. การประกอบส่วนประกอบหลักๆเข้าด้วยกัน 3. การทดสอบ และก็ 4 การแก้ไข ข้อควรระวังในการประกอบหุ่นยนต์บังคับด้วยมือก็คือ 1 ส่วนของโครงสร้าง การต่อวงจรควบคุม มอเตอร์ที่ใช้กับวงจรควบคุมมอเตอร์ แหล่งพลังงาน สิ่งที่ต้องระวังอีกประการก็คือหุ่นยนต์ที่สร้างขึ้นมานั้น จะสามารถ ทำงานได้ตามวัตถุประสงค์และคุ้มค่ากับการลงทุนได้หรือไม่ การออกแบบและประกอบหุ่นยนต์ขนาดเล็กแบบควบคุมด้วยมือ วงจรควบคุมหุ่นยนต์แบบควบคุมด้วยมือหรือแบบมีสายนี้ เราจะใช้รุ่น FR1114 ของ Future Kit เป็นวงจรควบคุมอย่างง่ายที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นการเรียนรู้เกี่ยวกับหุ่นยนต์ ทั้งทางด้านวงจรอิเล็กทรอนิกส์และทางด้านแมคคานิกส์โดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้ ข้อมูลทางด้านเทคนิคก็จะมีแหล่งจ่ายไฟหรือถ่านไฟฉายแบตเตอรี่นะครับ ขนาด AA นะหรือ 2A จำนวน 2 ก้อน ซึ่งในชุดที่เราซื้อมาก็จะไม่มีให้ กินกระแสสูงสุด 155 มิลลิแอมป์ขนาดแผ่นวงจรพิมพ์ 3.94 คูณ 2.08 นิ้ว ตัวรูปตัวอย่าง วงจรควบคุมหุ่นยนต์ การทำงานของวงจรนี้จะมีชุดขับมอเตอร์อยู่ 2 ชุดด้วยกัน โดยเป็นชุดที่ควบคุมมอเตอร์ทางขวา และชุดควบคุมมอเตอร์ทางซ้าย การทำงานของชุดทางด้านขวาจะเริ่มจากเมื่อทำการ สวิตช์ SW1 จะมีแรงดันส่งไปเลี้ยงให้ขา B ของ TR1 ทำให้ TR1 นั้นทำงานส่งผลให้ TR3 ทำงานตามไปด้วย มอเตอร์ทางด้านขวาจึงหมุนเดินหน้า และถ้ากดสวิตช์ SW4 จะมีแรงดันส่งไปเลี้ยงให้ขา B ของ TR2 ทำให้ TR2 ทำงาน ส่งผลให้ TR4 ทำงานตามไปด้วย มอเตอร์ทางด้านขวาจึงหมุนถอยหลังสำหรับชุดทางด้านซ้าย จะมีลักษณะการทำงานเหมือนกับชุดทางด้านขวา อันนี้การทำงานของวงจรดูรูปของวงจรนะครับ การประกอบวงจร ในการลงอุปกรณ์นั้นจะแบ่งแผ่นวงจรพิมพ์ออกเป็น 2 แผ่นได้แก่แผ่น FK 1114 จะเป็นแผ่นวงจรควบคุมและ BR 002 จะเป็นแผ่นติดตั้งมอเตอร์และล้อรวมทั้งรางถ่านด้วย รูปการลงอุปกรณ์ของแผ่น FR 1114 แสดงไว้ในภาพที่ 5.4 ในการประกอบวงจร ควรจะเริ่มจากอุปกรณ์ที่มีความสูงที่น้อยที่สุดก่อน เพื่อความสวยงามและประกอบที่ง่าย โดยให้เริ่มจากไดโอดตามด้วยตัวต้านทานและไล่ความสูงไปเรื่อยๆสำหรับอุปกรณ์ที่มีขั้วต่างๆ เช่นไดโอด คาปาซิเตอร์แบบอิเล็กโทรไลต์และทรานซิสเตอร์เป็นต้น ในการประกอบวงจร ดูแผนภาพ ควรใช้ความระมัดระวังในการประกอบวงจรก่อนการใส่อุปกรณ์เหล่านี้ จะต้องให้ขั้วที่แผ่นวงจรพิมพ์กับตัวอุปกรณ์ให้ตรงกัน เพราะถ้าใส่กับขั้วแล้วอาจจะทำให้อุปกรณ์หรือวงจรเสียหายได้ วิธีการดูขั้วและการใส่อุปกรณ์นั้นแสดงไว้ในภาพนี้แล้ว ในการบัดกรีให้ใช้หัวแร้งขนาดไม่เกิน 40 วัตต์ และใช้ตะกั่วบัดกรีที่มีอัตราส่วนของดีบุกและตะกั่วอยู่ระหว่าง 60-4 ต่อ 40 รวมทั้งจะต้องมีน้ำยาประสานอยู่ภายในตะกั่วด้วย หลังจากที่ได้ใส่อุปกรณ์และบัดกรีเรียบร้อยแล้วให้ทำการตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เกิดความมั่นใจ แต่ถ้าเกิดใส่อุปกรณ์ผิดตำแหน่งควรใช้ที่ดูดตะกั่วหรือลวดซับตะกั่วเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับลายวงจรพิมพ์ได้ สำหรับแผ่น BR 002 ให้ทำการลงอุปกรณ์ตามคู่มือในหัวข้อ 2 ตัวหุ่นยนต์ข้อ 3 3. การทดสอบเมื่อประกอบวงจรทั้ง2แผ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการใส่ถ่านไฟฉายขนาด 2A จำนวน 2 ก้อน ลงบนลังถ่าน ทดสอบมอเตอร์ทางด้านขวาโดยกดสวิตช์ SW1 มอเตอร์จะหมุนเดินหน้าและกดสวิตช์ SW4 มอเตอร์จะหมุนถอยหลัง ส่วนมอเตอร์ทางด้านซ้ายทดสอบด้วยการกดสวิตช์ SW2 มอเตอร์จะหมุนเดินหน้าและกดสวิตช์ SW3 มอเตอร์ก็จะหมุนถอยหลัง มาดูขั้นการออกแบบและประกอบหุ่นยนต์ขนาดเล็กแบบควบคุมด้วยมือมาดูขั้นตอนการประกอบตัวหุ่นยนต์ 1. ประกอบชุดล้อหลังเข้ากับตัวหุ่นยนต์ทางด้านหลังโดยใช้น็อตที่มากับชุดล้อหลังเป็นตัวยึด 2. ทำการถอดน็อตของมอเตอร์เกียร์ออก จากนั้นทำให้การยึดตัวล็อกเข้ากับมอเตอร์ โดยใช้น็อตที่ถอดออกมาจากตัวมอเตอร์เกียร์เป็นตัวยึด และบัดกรีสายไฟที่ขั้วของมอเตอร์ โดยให้หันด้านท้ายของมอเตอร์เข้าหาตัว แล้วบัดกรีสายสีแดงทางด้านซ้ายและสายสีดำที่ด้านขวา 3. บัดกรีสายมอเตอร์เข้ากับแผ่นวงจรพิมพ์ BR002 โดยบัดกรีที่ตำแหน่งมอเตอร์สายสีแดง ให้บัดกรีที่ตำแหน่งบวกและสายสีดำบัดกรีที่ตำแหน่งลบ ส่วนตัวอักษร L คือมอเตอร์เกียร์ทางด้านซ้ายและตัวอักษร R คือมอเตอร์เกียร์ทางด้านขวา เมื่อบัดกรีสายไฟเรียบร้อยแล้ว 4. ยึดมอเตอร์กับตัวหุ่นยนต์โดยใช้สกรูขนาด 4 คูณ 1/4 5. บัดกรีสายรางถ่านเข้ากับแผ่นวงจรพิมพ์ BR002 โดยบัดกรีที่ตำแหน่ง B1 และ B2 สายสีแดงให้ทำการบัดกรีที่ตำแหน่งบวก และสายสีดำให้บัดกรีทำการบัดกรีที่ตำแหน่งลบ 6. ยึดแผ่นวงจรพิมพ์ BR02 กับตัวหุ่นยนต์โดยใช้สกรูขนาด 2 คูณ 1/4 7. นำล้อหุ่นยนต์มาสวมเข้ากับแกนมอเตอร์เกียร์ จากนั้นให้ใช้สกรูขนาด 4 คูณ 1/4 ยึดที่รูตรงกลางของล้อ 8. ตัวหุ่นยนต์ที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีลักษณะอย่างนี้ ต่อสายระหว่างบอร์ดควบคุมกับตัวหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเมื่อประกอบเสร็จแล้วเราก็ต้องทำการทดสอบ ว่า ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดไว้หรือไม่ ดูแผง บังคับนะครับ ซ้ายตรงถอยหลังขวาตรงถอยหลังนะครับ จบหน่วยที่ 8 การประยุกต์ใช้งานหุ่นยนต์แบบควบคุมด้วยมือ รายวิชาหุ่นยนต์เบื้องต้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียนพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายบท รวมทั้งฝึกปฏิบัติในใบงานด้วยนะครับ